สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวกี้พากิน channel จ้ามื้อนี้สาวกี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดยำปลาหมึกจ้ะพี่น้องเห็นน่ะ ก่อนที่จะไปเฮ็ดฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวกี้ด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะไปเฮ็ดกันเลยจ้ะพี่น้องมามามาพี่สาวกี้จะพาเฮ็ดจ้า ไปเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้องก่อนก่อนอื่นเราก็จะเอาบักพริกลงก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ สาวกี้ใส่เป็นพริกอ่าขี้หนูค่ะกับพริกอันสีฟ้าเด้อจ้ะเด้อ ผสมกันเด้อจ้ะมันจังแซ่บ ใส่บักพริก น้ำตาลจ้ะ ไผมักหวานก็ใส่หวานเด้อจ้ะ น้ำกระเทียมดองจ้า สาวกี้จะใส่นิดนึงเด้อจ้ะ มะนาว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาด้วยจ้ะ ใส่ไปเลยจ้า แล้วก็ผงนัวจ้ะพี่น้องมัก มักแซ่บใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้ะ คนน้ำยำให้มันเข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง น้ำยำ ชิมจ้ะ อืม เอาเผ็ดแล้ว ขอเปรี้ยวอีกนะจ๊ะ แซ่บจ้ะใส่ปลาหมึกลงไปเลยจ้ะที่เตรียมไว้ คนจ้ะพี่น้องคนให้มันเข้ากันเลยจ้ะ อืม ใส่ไปอีกเลย อันนี้สาวกี้จะใส่วุ้นเส้นกับหมูสับนำเด้อจ้ะพี่น้องขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ เพราะว่าสาวกี้เฮ็ดกินเองนะจ้ะ เส้นบ่ได้ตัด หอมหัวใหญ่จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้จ้ะมะเขือเทศจ้ะ คนเลยจ้ะ ขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง คนนะจ๊ะ เอาจัดจานใส่จานเลยนะจ๊ะพี่น้อง เสียงรถแน่ได้อจ้า อยู่ข้างบ้าน เทเลยจ้า โอ้ ยำปลาหมึกยั่วๆจ้า ลาละจ้าพี่น้อง ไปกินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพ้อกับสาวกี้นะจ๊ะน้อง ไปกินกันได้จ้าพี่น้อง สาวกี้ขออัน กินอันนี้น้ำอมฤตเนี่ยได้จ้ะสักหน่อยหนึ่งเพื่ออรรถรสจ้า ใกล้จะฮอดอันสงกรานต์สาวกี้เอาเมนูแบบว่า กับแกล้มนะจ๊ะ มาเสนอพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม ฮ้อนหลายจ้ะพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดอัน ยำนี่ล่ะจ้ะ <coughs> ไปกินกันเลยจ้า ไป อืม พี่น้อง อืมวุ้นเส้นจ้ะ มื้อนี้บรรยากาศยามแลงเลยจ้ะพี่น้อง อืม แบบแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง จัดจานแห้ง ไปลองเฮ็ดกันเบิ่งได้จ้ะพี่น้อง เขากี้บ่ได้ตัดเส้นก่อน <coughs> อืม ใส่มือน่าเกลียดบ่จ้ะพี่น้องกินยำนี่ <laughs> อืม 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 <laughs> แซ่บจ้ะ อืม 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 ไปจ้ะพี่น้อง <coughs> คำใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ อืม ปลาหมึกกิโลหนึ่งจ้ะพี่น้อง อืม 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 ด้วยผักเนี่ยจ้ะ <laughs> อืม จ้า มื้อนี้สาวกี้ก็ขอตัวไปกินต่อกันเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวกี้ในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวกี้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ